กลับมาอีกครั้งกับยอดติวเตอร์ทั้งสี่คน พี่เวีย พี่วิทย์ พี่ผู้กัน พี่ยอดวันนี้มาพูดเรื่อง Abscisic acid
โดยกรด Abscisic จะมีโครงสร้างเป็น C15H20O4 โดยจะมีกลุ่มคีโตน และไฮดรอกซิล กรด Abscisic มีบทบาทสำคัญในการปรับตัวของพืชให้เข้ากับความเครียด โดยจะสังเคราะห์ได้ดีขึ้นเมื่อพืชเจอกับภาวะแห้งแล้ง แหล่งการสังเคราะห์ของ Abscisic ได้แก่ 1. ใบ สังเคราะห์ที่คลอโรพลาสต์ด้วยมีโซฟิลเซลล์ โดยเฉพาะเมื่อพืชแห้งแล้ง 2. ราก เมื่อพืชขาดน้ำ รากจะสังเคราะห์กรด Abscisic และส่งต่อผ่านไซเลมเพื่อกระตุ้นการปิดปากใบ 3. เมล็ดและผล ถูกสังเคราะห์ในเมล็ดและผลที่กำลังพัฒนา ทำหน้าที่ควบคุมการพักตัวของเมล็ดและการสุกของผลครับ
ครับผม โดยต่อไปก็จะเป็น mode of action ของ Abscisic acid นะครับผม โดยกลไกการทำงานของ Abscisic acid มี 3 ขั้นตอนหลักๆครับผม ได้แก่การรับสัญญาณ การส่งสัญญาณ และการตอบสนองทางสรีรวิทยาครับผม โดยขั้นแรกการรับสัญญาณนะครับ Abscisic acid จะถูกตรวจจับโดยตัวรับสัญญาณในกลุ่ม PYR PYL และ RCAR ครับผม โดยตัวรับสัญญาณพวกนี้จะอยู่ในไซโตพลาซึมและนิวเคลียสของเซลล์พืชครับผม ต่อไปก็จะเป็นการส่งสัญญาณนะครับผม ในสภาวะปกติที่ไม่มี Abscisic acid เอนไซม์ PP2C ครับผมจะยับยั้งการทำงานของ SnRK2 ครับผมทำให้ไม่เกิดการส่งสัญญาณต่อครับแต่เมื่อมี Abscisic acid เข้ามาครับผมจะเข้าไปจับกับตัวรับสัญญาณดังข้างต้นครับผมทำให้เอนไซม์ PP2C ถูกยับยั้งครับผม แล้วก็เป็นการกระตุ้นSnRK2 ครับผมเพื่อที่จะไป phosphorylate โปรตีนเป้าหมายต่อไปครับผมเพื่อที่จะเปิดปิดยีนที่ใช้ในการตอบสนองของพืชต่อ ABA Abscisic acid ครับ และต่อไปก็จะเป็นการตอบสนองทางสรีรวิทยาครับผม โดย Abscisic acid ครับผมจะควบคุมกระบวนการที่สำคัญของพืชมากมายครับผม เช่น การเปิดปิดปากใบเพื่อลดการคายน้ำในสภาวะที่พืชเครียดนะครับผม แล้วก็การกระตุ้นการพักตัวของเมล็ด แล้วก็การตอบสนองต่อความสภาวะเครียดครับ โดยสรุปแล้ว Abscisic acid ครับผมจะทำงานโดยจับกับตัวรับสัญญาณ PYR PYL และ RCAR ครับผมเพื่อที่จะยับยั้งเอนไซม์ PP2C ครับ เพื่อที่จะไปกระตุ้น SnRK2 ต่อครับผม โดยจะไปควบคุมการเปิดปิดปากใบ การฟักตัวเมล็ด แล้วก็การตอบสนองต่อความเครียดของพืชครับผม
ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น Bioassay ของ ABA นะครับหรือที่เราเรียกว่า Abscisic acid นะครับ โดย Bioassay นะครับก็คือวิธีทดสอบทางชีวภาพนะครับที่เราจะวัดผลของ ABA ต่อกระบวนการต่างๆในพืชนะครับ โดย ABA ครับเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทหลักในการช่วยในการควบคุมการปิดปากใบนะครับ แล้วก็ชะลอการเจริญของรากยับยั้งการงอกของเมล็ด แล้วก็กระตุ้นการแก่และร่วงของใบนะครับ โดยวิธีที่เราทดสอบก็จะมี 4 วิธีนี้นะครับ วิธีที่ 1 ก็คือการปิดปากใบนะครับ วิธีที่เราจะทดสอบก็คือการนำใบพืชนะครับที่มีปากใบเปิดมาจุ่มลงในสารละลาย ABA แล้วก็สังเกตการปิดของปากใบผ่านกล้องจุลทรรศน์นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือการทดสอบการเจริญของรากนะครับ วิธีที่เราจะทดสอบก็คือการปลูกต้นกล้าบนอาหารแข็งครับที่มีความเข้มข้นต่างๆของ ABA แล้วก็วัดความยาวของรากนะครับ แล้วก็3นะครับก็คือการทดสอบการงอกของเมล็ดนะครับ วิธีที่เราใช้ก็คือการนำเมล็ดพืชนะครับมาเพาะบนอาหารวุ้น ABA แล้วก็สังเกตอัตราการงอกนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับ กลุ่มควบคุมนะครับ ส่วน4ก็คือการทดสอบการร่วงของใบนะครับ วิธีที่เราใช้ก็คือการฉีดพ่น ABA ลงบนใบพืชนะครับ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนสีแล้วก็การหลุดร่วงของใบนะครับ
ครับก็เรามาดูฟังก์ชันของ Abscisic acid กันนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นการปิดเปิดของปากใบ ก็คือจะช่วยให้พืชลดการสูญเสียน้ำโดยการสั่งให้พืช ให้ปากใบปิดได้ครับ ก็คือจะพบมากในพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งสูงนะครับ ครับ อันที่สองก็จะเป็นการกระตุ้นการ ฟักตัวของเมล็ดครับ ก็คือจะเอาไว้ปกป้องไม่ให้เมล็ดงอกในสภาวะที่ไม่เหมาะสม หรือว่างอกก่อนวัยอันควรครับ ก็จะทำงานร่วมกับจิบเบอริน โดยเมื่อ abscisic acid เพิ่มขึ้นจิบเบอรินก็จะลดลงครับ อันที่สามก็จะเป็นการควบคุมการสุกของผลไม้ ก็คือจะกระตุ้นการผลิตเอทิลีนครับ ซึ่งเอทิลีนจะเป็นสารที่เอาไว้เร่งการเติบโตเพื่อการสุกของผลไม้ครับ กับอีกอย่างหนึงก็จะเป็นการควบคุมการแสดงของยีนที่เกี่ยวข้องกับความสุกครับ ยกตัวอย่างเช่นแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นสารสีที่เอาไว้เพิ่มความสดใสของผลไม้ครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการตอบสนองต่อความเครียดก็อันแรกนะครับก็จะเป็นการสะสมโปรตีน ซึ่งจะ ช่วยทำให้พืชมีความคงทนต่อสภาวะที่ไม่เหมาะสมได้ดีขึ้นครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็นการปรับตัวของราก ซึ่งจะไปกระตุ้นให้รากสามารถเพิ่มการดูดซึมสารอาหารได้เพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการปิดเปิดปากใบที่พูดไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กลุ่มพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ